โอเรวะเจรามีบุราชิ สวัสดีครับ EP 2มาซีคอนมาทำอะไรไม่รู้ ไปเถอะ ตอนนี้เราอยู่ลานน้ำพุ เชียร์ตุ๊กตาเอ้ยตากล้องรู้จักไหมเนี่ยตัวอะไรเนี่ย น่าจะรู้แหละ เนี่ย
คุโรมิปะ
คุโรมีเหรอ
คุโรมิ
เฮ้ย ฝั่งนู้นสไปเดอร์แมน ก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว อย่างที่บอกอะอย่าพยายามเพื่อเขามากเกินไปนะไอ้สัส ตอนนี้เราก็อยู่ นี่ครับ ชิงช้าสวรรค์ ใครๆก็เล่นได้ แต่ว่า กูโตแล้ว
ตอนนี้เราก็มาลงไปดงกินะครับ ก็ จะมาเดินดูว่ามีอะไรกินบ้าง มีอะไรบ้างก็ตอนนี้อยู่ตรงตู้กาชาปองครับ จะมีของพวกอนิเมะต่างๆ King Ohger God Charge แต่กูไม่ได้ดู กูไม่ได้ตามตามแต่เซนไต
อันนี้เป็นขนมคามารุโจรสหม่าล่านะครับ เราจะลองชิมกันว่า มันจะหม่าล่าจริงหรือเปล่า กระป๋องนี้เป็น Shark Energy รสอะไรสักอย่างครับ รสเฟชชี่โซดา น่าจะซาซา โอ้จะแก่ไงอ่ะ เอาเด็กแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูข้างใน
แก่แล้วครับ
ดูข้างใน
กินครับ รสชาติเป็นไงครับ ครับ กรุบกรอบ
เป็น แบบกินแบบหม้อไฟหม่าล่าหวานๆเผ็ดๆชาๆหน่อย หวานเผ็ดชาๆดีมาก
มันก็แบบมันจะเริ่มเผ็ดๆเผ็ดๆหน่อยอ่ะไม่มาก
ลองนี่อ่ะ
แต่ถือว่าอร่อยจริง สนใจก็มาซื้อที่
ชา ดองกี้ที่ดองกี้หรือเซฟชาร์กทีเฟส
ใช่
โซดา
ASMR ASMR ข้างในก็ประมาณนั้น
อ๋อมันกลิ่นพับญี่ปุ่นเนี่ยกลิ่นพับญี่ปุ่น กลิ่นพับมาเลยเป็นพับโซดา อร่อยอร่อย ใช้ได้14 บาทเองกำลังลดอยู่ตอนนี้
เราจะมาขึ้นชั้น2นะครับไปซีซั่นกันไปเลย ก่อนไปอ่ะ ต่อจากนี้ คือฉากไฮไลท์ เฮนชิน
เราเจอเครื่องยิงใยสไปดี้นะครับ เขามีความฝันอยากจะพ่นใยได้ แต่ว่านี่มันโลกความจริงเราทำไม่ได้
ตอนนี้เราก็ เหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย